สวัสดีครับ ผมตัวต่อจาก หกสี่เจ็ดห้า กีตาร์รีวิวนะครับ กลับมาในคลิปที่สองของคลิปของการทดสอบสายแจ็คกีตาร์ครับ แบบราคาประหยัดกับแบบราคาสูงขึ้นมานะครับ เสียงจะต่างกันไหมครับ เดี๋ยวเรามาฟังครับ คลิปคลิปนี้เป็นรูปแบบของเสียงแตกนะครับ เออ โอเค อ่าวันนี้ผมใช้เสียงแตกของพี่หมูคาไลเป็นรุ่นหมูขาวนะครับ ตัวสายพ่วงก็ใช้ของโมกามิและหัวของสายพ่วงเป็นแอมพินอลครับ อ่าเราเริ่มที่เกรดประหยัดของเราแถมจากกีตาร์โปร่งเรา อ่า อ่าครับเดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะครับว่าโทนจะเป็นอย่างไรบ้างหัวตรงเข้ากีตาร์หัวงอเข้าเอฟเฟกต์เสียงแตกครับ เอออ้าวบางทีเราแบบพ่วงก้อนเยอะมันจะผ่านสายไฟต่างๆเยอะหมดแล้วพ่วงสัก แปดเก้า ก้อนมันก็จะต้องผ่านเอฟเฟกต์ผ่านสายพ่วงมาเยอะมันอาจจะอาจจะมีสัญญาณ drop บ้างครับ ก็ต้องแลกกันครับ ถ้าอยากจะมีเสียงในบอร์ดเยอะก็ต้องแลกกับเสียงที่มันอาจจะ drop ลงบ้างครับ ในในระบบอะครับอ่ะเสียง clean แล้วเป็นงี้นะครับอ่ามาเสียงแตกเลยครับ แบบรวดเร็วและผ่านไปแล้วกับ สายเส้นประหยัดของเรา แถมมากับกีตาร์โปร่งไฟฟ้า ดึงแจ็คทีหนึ่งก็ลุ้นว่าปลายหัวแจ็คจะหลุดเข้าไปในกีตาร์ไหมนะครับ เส้นถูกสุดในบ้าน ผ่านไปแล้วต่อไปก็ต้องเป็น เหมือนจะเป็นพระเอกของเราในคลิป คลิปก่อนหน้านี้คลิป test เสียง clean นะครับ ว่า มันเสียงเสียงแหลมเสียงสายหนึ่งสายสองเขาเขาแหลมใสชัดเจนดีครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเสียงแตกจะ โอเคหรือเปล่า ปรับทุกอย่างเหมือนกันหมดครับทั้งที่กีตาร์แอมเอฟเฟกทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ clean ไปเสียงเสียงแตกครับใช้พิกอัพตัวหลังนะครับ เรียบร้อยครับ ตัวพระเอกจริงหรือเปล่า ถ้าเทียบกับราคาผมว่ามันก็คุ้มมากครับถ้า เทียบกับเสียงด้วยครับตัว สายที่เส้นละไม่ถึง สองร้อยบาทครับตัว คิรินตัว หุ้มสีขาวตัวที่ไม่ ที่ไม่มีฉนวน ผ้าอย่างเงี้ยนะครับก็ ถือว่าคุ้มราคาครับเสียงดีเลย ต่อไปเป็น คิรินแบบที่เป็นสายเป็นสายถัก สายถักนะครับ สามร้อยบาทของเราเสียงจะเป็นอย่างไร มันมีทั้งสายหูก็หูฟังอะไรพันตัวหมดครับมันอาจจะเกะกะหน่อยอาจจะจัดสายยากหน่อยหน่อยนะครับ ตรงเข้ากีตาร์ ผมนั่งขัดสมาธิกับพื้นอาจจะ กลัวไฟดูดเหมือนกัน เข้าเลย เสียงคลีนนะครับของสายถัก สามร้อย บาทครับ เสียงแตกครับ ก็ คุ้มราคาอีกแล้วครับ คิรินเรา คุ้มราคาอีกแล้วอ่ะเส้นนี้ ถ้าเสียงแตกมันก็ ผมว่ามันก็จะ ลดทอน รายละเอียดให้เราแบบว่าสังเกตครับเหมือนถ้าเป็นเสียงคลีนนะครับตัวประกายเสียงสายหนึ่งสองเราอาจจะ เรามันอาจจะ ไม่ได้ถูกเสียงแตก ทับซ้อนนะครับมันก็จะฟังออกชัดว่ามันต่างหรือไม่ต่างไงครับ อ่ะผมขยับเข้ามาหน่อย กี่เส้นแล้วสามเส้นแล้วต่อไปเส้นที่สี่เรา small room เส้นสั้นนะครับ น่าจะเป็นล็อตเก่า สามเมตรเดี๋ยวเทียบกับ หกเมตรว่าความสั้นยาวในเสียงแตกนั้น โทนเสียงต่างกันหรือเปล่านะครับ เข้าเลยจ้ะ เสียงคลีนอีกอีกทีนะครับ คลีนปิกอัพตัวหน้าครับ จะ ไม่แหลมเท่า คิรินสองเส้นเมื่อเมื่อเมื่อกี้ครับเดี๋ยวลองฟังเสียงแตกนะครับ โอ้วันนี้พูดติดติดติดอ่าง ฮึบ ปิกอัพตัวหลัง ครับก็ มันก็จะทึบกว่า สองเส้นที่แล้วนิดหน่อยครับแล้วแต่ character ของ ตัวสายครับ ว่าเขาจะนำสัญญาณ แหลมได้ดีหรือว่านำสัญญาณทุ้มได้ดีกว่าครับก็แล้วแต่ คนชอบนะครับ ฟังเส้นสั้นไปแล้วเดี๋ยวเราฟังเส้นยาวว่าความสั้นยาวนั้นมีผลกับเสียงหรือไม่นะครับ โอ้ยตีหนึ่งครึ่งแล้ว พูดไม่ค่อยออกแล้วตีหนึ่งครึ่งโอเคครับ อืมสายพันตัวต่อไปหกเมตร เสียงคลีนของหกเมตรนะครับ เนี่ยครับถ้า character มันมันมันเป็นอย่างเงี้ยเราอาจจะเหมาะกับกีตาร์ที่เป็น single coil ที่แบบ อาจจะแหลมเลยครับที่แบบกีตาร์แหลมพอมาเจอกับสายที่ที่ที่มันไม่แหลมจัดก็อาจจะ balance กันครับก็ น่าจะเหมาะกับกีตาร์ที่เป็น single coil ครับทีนี้ผม test กับปิกอัพที่ที่เป็น hum มันมันก็อาจจะ ดูทึบๆไปครับ อ่ะต่อไปเป็นเสียงแตกนะครับ ลองฟังเทียบกับเส้นสามเมตรเมื่อกี้นะครับ จะประมาณนี้ครับ อ่ะ ต่อไปเส้นสุดท้ายเรา แพงสุดในบ้านเราเลย สายถักและหัวนิวทริก อ่ะ เรามาดูกันว่า โทนเสียงจะเป็นอย่างไรบ้าง ตรงเข้ากีตาร์และ งอเข้าที่เอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวพี่ๆก็ลองไปกอ ดูครับว่ากอแล้วก็ ลองฟังดูครับว่า โทนเสียงมันต่างไหม ถ้าไม่ต่างเราฟังว่าเออมันก็ ซื้อสองร้อยก็โอเคแล้วนะอะไรก็ เส้นสองร้อยก็ก็ก็ไม่ผิดครับก็ใช้ดีครับ คุ้มราคาเลย แต่ถ้าใครอยากจะทดลองว่าเอ้ยมันเส้นแพงมันเป็นยังไง แต่ที่แพงเนี่ยครับคือแพงหลักๆคือหัวมัน น่าจะหัวหัวละสองร้อยกว่าเลยครับยังแบบยังยังไม่รวมสายยังไม่รวมค่าแรงช่างยังไม่รวมค่าส่งเนี่ยครับคือ มันก็ตามราคาคืออาจจะ เส้นแพงอาจจะทำร่วงได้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 หลายครั้งกว่าเส้นที่ถูกอาจจะเสียง่ายกว่าครับมันอยู่ที่ นอกจากเรื่องเสียงแล้วก็จะมีเรื่องความทนทานของ วัสดุด้วยครับอย่างเส้นที่ผมซื้อมาสิบปีเนี่ยครับมันก็ อยู่มานานก็ใช้ได้ใช้ใช้ได้นานครับโอ้วันนี้พูดติดอ่างเยอะมาก อ่ะครับลองฟังเสียงคลีนนะครับ เส้นท็อปสุดในบ้าน ประกายเสียงสายหนึ่งสอง ต่างจากเส้นสีดำของ Small Room เมื่อกี้นะครับ เหมือนเส้นนี้จะใช้กลางๆคือใช้กับกีตาร์ฮัมก็ได้เป็นเป็น single coil ก็น่าจะกำลังดีครับคือเหมือนมัน จะกลางๆครับคือใช้ได้โอเคทั้ง ทั้งแบบว่าแนวล็อกแนว แนวแบบว่าเน้นเน้น single coil ครับเดี๋ยวลองฟังเสียงแตกดูนะครับ เนี่ยแหละครับ ก็จะ ประมาณนี้เลยครับ เรื่อง อ่าตัวท็อปเราก็จะได้หัว Neutrik เราแล้วก็ได้สายก็สายถัก บางคนใช้ เล่นในห้องแล้วแบบเก้าอี้คอมคอมเรามันเป็นล้อครับแล้วล้อเหยียบเงี้ยครับคือบางทีเกรดธรรมดาอาจจะเสียเลยอาจจะสายขาดในแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายถักหรือว่า อย่างเงี้ยครับเกรดที่มันดีขึ้นขึ้นหน่อยมันอาจจะ ทนต่อการหักงอ อะไรอย่างนี้ได้ได้มากกว่าครับคือเป็นราคาที่เราต้อง จ่ายแลกแลกกันครับบางทีผมชอบใช้แบรนด์คนของคนไทยครับเพราะว่าบางทีหัวอันเนี้ยมันพังเราก็ส่งไปแล้วให้ให้พี่คนทำเขาเขาเปลี่ยนแค่หัว อันเนี้ยครับคือเหมือนมัน ไม่มีวันจะพังครับคือส่งไปแล้วแล้วก็ซ่อมได้ ตลอดไม่ต้องทิ้งหมดทั้งเส้นครับบางทีสายอาจจะจะจะขาดในตรงนี้เขาอาจจะมี เครื่องมือวัดว่ามันขาดตรงไหนแล้วตัดทิ้งเหลือเท่าไหร่ใส่หัวใหม่ตรงนี้มันก็ มันก็ยังใช้ได้ต่อคือ แล้วเราคุยกันได้คุยคุยกับกับช่างกับกับพี่คนทำครับยังดีกว่าซื้อสายแบบ ของนอกของอะไรที่พอเสียแล้วเราเหมือนต้องทิ้งหมดทั้งเส้นครับก็ ของคนไทยก็จะ ดูแล้วมันจะคุ้มดีผมก็เลยอุดหนุนของคนไทยมา ตลอดเลยครับก็คลิปนี้จะประมาณเท่านี้ครับ ในเวลาประมาณตีสองกว่าแล้วยังไง ฝากพี่ๆเพื่อนๆติดตามคลิป ของ หกสี่เจ็ดห้า กีตาร์รีวิวด้วยนะครับ อยากฟังเอยอยากดูคอนคอนเทนต์ประมาณไหนก็ คอมเมนต์บอกเราได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันทั่วถึงด้วยนะครับวันนี้ตีสองกว่าแล้วเดี๋ยวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ